กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้ลุงหลอด FC นะครับมาสรุปผลบั้งไฟนะครับบ้านหนองแหนนะครับ อำเภอกุดชุมจังหวัด ยโสธรนะครับวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม อ่ะมาเริ่มรายการบั้งที่หนึ่งรายการคิวแรกนะครับต้นทองคำนะครับ สามสิบ เจ็ดสิบได้สองร้อยสามสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สองนะครับหวานใจลุงหลอดนะครับจอมอภินิหารนะครับ ยี่สิบห้า หกสิบห้าได้สี่ร้อยสี่สิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบผ่านหนึ่งบั้งเดียวนี่ละ <laughs> ผ่านบั้งเดียวนี่ละวะ <laughs> โอ้ยนอนนะครับบั้งที่สามเงาปีศาจนะครับสิบ สี่สิบได้สองร้อยสี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับอีกบั้งหนึ่งนี่หวานใจลุงหลอดเลยนะครับสี่บั้งที่สี่นะครับแม่เลี้ยงเป้บวกหลานพระยาแถนนะครับยี่สิบ หกสิบเจ้าเกิบนะครับได้สามร้อยยี่สิบคะแนนเจ้าเกิบนะครับโอ้ยเกือบเอาตัวบอลอดนะครับคันลุงหลอดไปอาจจะได้เสียสามหก สามเจ็ดนะครับ อ่ะบั้งที่หาแอดเทวดานะครับเจ็ดสิบ สิบวินะครับได้สามร้อยเจ็ดสิบคะแนนเจ้าเกิบอีกเช่นเคยนะครับผมโอ้โห บางคนก็สิได้เสียแปดสิบ สิบวิพุ่นละนะครับบั้งที่หกนะครับปราดชลีฟาร์มนะครับผมเก้าสิบ ยี่สิบได้สามร้อยสิบห้าคะแนนเจ้านะครับผมโอ้เจ้าสามบั้งติดเลยนะครับบั้งที่เจ็ดนาซาประเทศไทยนะครับผมชมตนะครับจากอีหยังนอชมตนะครับ ช่างไม่ตีนะครับโอ้ชมตนี่ช่างไม่ตีนะคิดว่านะ ได้สองร้อยหกสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับผมบั้งที่แปดโอ้นาซาประเทศไทยปีนี้บ่ยังเห็นผ่านเลยนะครับผมหลอดไปเชียร์ย่ำใดก็ไปทั้งเขาหลอดนะครับบั้งนี้ก็ยังบ่ผ่านอีกนะครับโอ้สู้ต่อไปนะครับสร้างเหลี่ยมหรือเปล่าไปเองหรือเปล่านะครับบ่รู้กันนะบ่ได้ไปนะครับแต่คือในนามนาซานี่บ่ผ่านนะครับเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับต้องเปลี่ยนชื่อแล้วนะอ่าบั้งที่แปดต้นอ้อตุ๊กแกทองนะครับบู๊ยสื่อนะครับผมบ่ธรรมดานะครับเจ็ดสิบเพียงสามร้อยราคาต่ำๆนะครับได้สองร้อยหกสิบคะแนนไม่พลาดนะครับราคาต่ำก็ไปนำราคาต่ำคือกันนะครับต่ำไปได้ก็บ่พลาดนะโอ้ยแทนที่สิได้เกือบนะแปดสิบวินะครับบั้งที่เก้านะครับนครพักคะคะคะนะครับ สามสิบห้า เจ็ดสิบห้านะครับโอ้เห็นโดมอนซ่อนเดมีนาแล้วอ่าไล่สดอยู่หันเพราะว่าเพิ่นนำบั้งไฟเพิ่นไปนะครับได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนนะครับเจ้าหมวกนะโอ้ยอีกจักหาวิเนี่ยกะบ่นะครับพอสิได้ดีใจนะอาจารย์สร้างกับโดมอนซ่อนเดเนี่ยนะครับบั้งที่สิบนะครับธนพัฒน์การช่างนะครับสามสิบห้า หกสิบได้สามร้อยแปดสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับโอ้ยผ่านแน่นะครับผ่านจักเทือนเนี่ยนะครับบั้งที่สิบเอ็ดสสุวรรณคำนะครับโอ้โห สิบ สี่สิบนะครับผมราคาก็บ่ได้ถือว่าสูงนะครับแต่ก็บ่ผ่านนะครับได้สองร้อยสิบคะแนนไม่ไหวนัก